โอ้โห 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 สุดยอดบอกเลย
ก็มาเหมือนรอบแรก
อือฮึ <laughs>
ก็ไปนอนก่อนเลยเพราะเก็บของอยู่
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย ช่องเดิมเสียดายมากเลย มันโดน มันโดนตัดสิทธิ์ไปแล้ว ผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่น กว่าคนแล้ว คือเริ่มสร้างรายได้แล้วได้แล้วอะครับ แต่ว่ามัน มันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ เพราะว่าช่องนั้นส่วนใหญ่จะลงคลิปที่เป็นเกี่ยวกับงาน Copy Show นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์เยอะนิดนึงเราแก้ไม่ไหว แก้แล้วก็ยังโดนอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่า ปิดไปเลย เปิดใหม่ดีกว่า ตอนนี้กำลังทำธุระเรื่องเอกสารเรื่องอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ จะมาเป็นคนเพชรบูรณ์เต็มตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันบนเขาค้อนะฮะ ยูเทิร์นแรงไปนิดนึง <laughs> ของของล้ม สักครู่นะครับ เรียบร้อยครับทุกคน คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น คนที่ลงสมัครสมัครมาตรา สี่สิบ แล้วก็มาเช็คสิทธิ์นะฮะ ถ้าเอกสาร เราพร้อม ถ้าเราเตรียมอะไรมาดี มันก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เร็วมาก ขึ้นทะเบียน สามสิบเก้า นะฮะ เราเตรียมเอกสารมาปุ๊บเนี่ย เรามายื่นนะฮะ แล้วก็มีเขาก็จะมีให้เซ็นของเขาอีกสองแผ่น แค่นั้นเองแล้วเขาก็ตรวจสอบบัตรประชาชนเข้าระบบอีกสามวันไปจ่ายเงิน ชำระได้เลยเดือนละสี่ร้อยสามสิบห้าบาทป่าวะจำไม่ได้ อันนี้คือสมัครเข้ามาตรา สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ยื่นขอประโยชน์ชดเชยที่กรมการจัดหางานนะฮะ ถ้าเราทำในออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ขึ้นทะเบียนออนไลน์เรียบร้อยแล้ว เร็วมากครับ ไปยื่นเอกสาร เขาขอเปิดแอปดูเช็ค ปั๊บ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  ทุกวันที่เท่านี้นี้ต้องเข้าไปยืนยันสิทธิ์ในแอปนะคะ เดี๋ยวเงินเข้าบัญชี แค่นั้นเองครับ จบเร็ว เดี๋ยวพาแวะเที่ยวก่อนเลยคลิปแรก และที่จะพาทุกคนแวะมาก่อนอันดับแรกตอนนี้ก็คือพุทธอุทยานเพชรบุระ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ข้างๆก็จะเป็น ตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์นะครับ เป็นตลาดผักออร์แกนิก สวัสดีครับพี่อันนี้เข้ามาดูได้ใช่ไหม
แต่ร้านยังไม่เปิดนะครับ
อ้าวเหรอครับงั้นผมผมขอดูนิดนึงได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
อันนี้คือขายด้วยไหมครับหรือว่า
ก็ว่าจะเปิดวันเสาร์เนี่ยครับ
อ๋อแต่ว่าอันนี้คือปิดปิดหมายถึงว่าไม่ได้เปิดให้คนเข้ามาดู
ก็ปกติร้านเปิดแต่มันเป็นโควิดอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเขาก็ก็เลยปิดไปก่อน
แล้วก็เพิ่ง เขาเพิ่งประกาศให้เปิด แต่ผมผมยังให้ให้นั่งได้
อ่าอ่าอ่า
แต่แต่ผมว่าจะเปิดวันเสาร์นี้
เสาร์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปกติก็คือมีมีขายน้ำขายอะไรใช่ไหมพี่
ได้ครับน้ำ
อ๋อ
อาหารตามสั่งนะครับง่ายๆ
แล้วแล้วของคือขายด้วยไหมครับหรือว่า
ไม่ขายครับ
โชว์อย่างเดียว
โชว์อย่างเดียว
อ๋อ งั้นอันนี้งั้นงั้นผมขอเดินดูนิดนึงก่อนเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเข้ามาใช้บริการอันนี้พี่พี่เจ้าของร้านนะครับพี่ชื่ออะไรพี่โอเค
ได้ครับได้ ได้ครับ คิวครับ
อ๋อพี่คิว
ครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูนิดนึง
เดินชมได้ครับ
มาจังหวะร้านปิดอยู่นะ ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปห้องน้ำก่อนละกัน โอ้ยชอบอ่ะ มักแห้ง คือเราก็เป็นคนเก็บนะแต่ เราไม่ได้เก็บเยอะขนาดนี้ <laughs> แต่เอ๋ อืม เราก็เก็บแต่เราไม่ได้เก็บเยอะขนาดนี้ นี่ห้องน้ำนะครับ นี่ อันนี้คือที่ฉี่ กั้นด้วยโครงเหล็กแล้วก็เป็นประตูบานเฟียม เดี๋ยวพี่เขาต่อลงเรือนออกมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าของเยอะมาก นี่ก็โครงทีวีเก่าแล้วก็แปะสติกเกอร์ สวนกล้วยน่าอยู่มาก มีห้องน้ำ แล้วก็ไอเดียฮะนี่โมเดส โอเคเดี๋ยวเราไป เฮ้ยนี่ป้ายทำใจป้ายเก่า สวย ป้ายสังเป็นป้ายสังกะสีด้วยนะฮะ นี่นี่โครงโครงเครื่องรถไถเก่า อืม แล้วก็เดี๋ยวเราข้ามสะพานไป ฝั่งนู้นบางลำพูวิลล่า คือแบบ น่าอยู่มาก นี่ไฟโซลาร์เซลล์ มีสวนไผ่ นี่ คือแบบ อันนี้ก็คือเป็น บ้านไม้เล็กๆข้างนอก ซื้อน้ำจากข้างหน้าแล้วก็เข้ามานั่ง ซื้อข้าวซื้อน้ำมานั่งกินที่นี่ได้ คือมันโอเคมากอ่ะ นี่ก็อีกหลังหนึ่งอันนี้จะโล่งนะครับ ถ้าหลัง ถ้าหลังนี้ก็คือเป็นเหมือนบ้านเลย เป็นเหมือนบ้านเลยมีเปลข้างล่างด้วยโอ้โหนั่งชิลกันสบาย นะฮะเอาพงมะพร้าวปลูก สมุนไพร นี่ มีหีบของด้วย นะ นี่ก็กำลังจะต่อเติมเข้ามาอีกนะฮะ นี่ต่อเติมเข้ามาอีก อ๋อข้างนอกตรงนั้นไม่ใช่ที่พี่เขาสุดที่ตรงนี้แต่ข้างนู้นเป็นทุ่งนา แต่ตรงนี้ต้นไม้อื้อหือร่มรื่นมาก วิมานมะพร้าวอันนี้เรามาดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง โหพี่ข้างหลังโอเคเลย <laughs> ชอบ
มัน หนักๆก็คือผมสะสมหนังสือ
ครับ
แล้วทีนี้ระหว่างที่เราไปเนี่ย มันก็ ไปเจอต้นทางที่เรารู้ว่าของมันมีราคาไง
อ่า
ก็เลยเก็บ พอเริ่มเก็บเสร็จเนี่ย ก็เก็บเก็บเก็บโดยที่ไม่มีแนวทาง
ครับเก็บด้วยความชอบไปก่อน
อ่าเริ่มจากหนังสือแล้วสุดท้ายก็มาจบที่โปสเตอร์หนังนะมีเยอะสุด
<laughs> อืม
มีเป็นพันใบนะฮะ
ครับ
แต่ใส่กรอบไม่ไหวไม่มีที่แขวน เฉพาะกรอบก็กรอบละห้าร้อย
<laughs>
ก็เลยใส่เฉพาะ
ที่จะโชว์ก่อน
โชว์ไปส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ในห้อง เพราะมันเยอะ มีผมคนเดียวนี่แหละที่อยู่ในจังหวัด
ครับ
ถ้าเป็นนักสะสมใหม่ก็จะเข้ามาถามแต่พวกนักสะสมเก่าในจังหวัดจะรู้
ครับ
ว่า ผมในขาเข้าอย่างเดียวไม่มีขาออก
กลับขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ร้านจะเปิดวันเสาร์นี้ พอดีไม่ได้จะมาชิลกินอะไรอยู่แล้วก็เลยขอพี่เขาเข้าไปดูในร้าน คุยไปคุยมาเป็นคนรู้จักของคนรู้จักเป็นคนรู้จักของคนรู้จักก็เลยเออโอเคทำความรู้จักไว้ แต่ของพี่เขาไม่ได้ขายนะครับ เป็นของที่เขาเก็บเก็บจริง ๆ แล้วก็เก็บ คือเราว่าเราเก็บเยอะแล้วอ่ะ อันเนี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห นะฮะ สุดยอดบอกเลย วิกฤตโควิดเนาะทำให้พี่เขาต้องปิดร้าน นะฮะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับบางลำพูคาเฟ่แล้วก็ทุกๆที่เลยนะฮะ